รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย คอติน่าวอชตัวแทนจำหน่ายเครื่องบอกเวลาแบรนด์ดังระดับสูงแถวหน้าแห่งภูมิภาคเอเชีย
สวัสดีครับ ผมยอดตันติอนุนนท์แน่นอนครับ คุณผู้ชมกำลังรับชมรายการ Lunch Break ครับ คุณผู้ชมฮะหากหลาย ๆ ท่านได้มีโอกาสขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ อาจจะเห็นบริษัทที่ขายของสินค้าราคาเดียวนะครับสำหรับรายการของเราวันนี้แขกรับเชิญของผมครับ เป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการธุรกิจสินค้าราคาเดียวมา 10 กว่าปีครับ จนปัจจุบันเขาสามารถขยายสาขาได้มากกว่า 1,600 สาขา วันนี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันที่ร้านเชฟป้อมพระราม 3 ครับ คุณสุพจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lunch Break อย่างเป็นทางการ
ครับผม
ทราบว่านี่สั่งมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกัน
ก็สั่งมารอคุณยอดเลย
<laughs> โอ้ขอบพระคุณมากครับ
<laughs> ครับ
ต้องถามว่า คุณสุพจน์มาร้านเชฟป้อมบ่อยไหมครับ
ก็ครั้งนี้ครั้งที่5แล้วครับ
อ่า
ครั้งที่5แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมาอีกครั้งที่6
อ่า
นะครับในระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยครับ
เออแสดงว่าเป็นลูกค้าประจำเพราะฉะนั้นเห็นคุยกับน้องๆข้างล่างเขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยแน่นอนว่าเชฟป้อมเขาเป็นแชมป์รายการเชฟกระทะเหล็กใช่ไหมฮะ
อือฮึ ใช่ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าทุกรายการเนี่ยทุกเมนูเนี่ยเชฟป้อมเขาทำเองเลยเขาลงมือทำเองเลยนะฮะเพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องคุณภาพเน้นเรื่องของรสชาติว่า
อืม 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 อืม
ทุกจานออกมาต้องอร่อยแล้วก็พิเศษนะครับผมไปทานมาหลายที่เนี่ยที่นี่เรื่องการจัดวาง
อืม อืม
การจัดรูปลักษณ์ของจานเนี่ย
อืม
ออกมาดูดี
อืม
นะครับ
แต่ว่าเขา เสิร์ฟอาหารไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะช่วงกลางวันกับช่วงเย็น
อ๋อไม่ครับเพราะว่า
คือกลางวัน จะเน้นเป็นแนวติ่มซำ
ใช่ๆอย่างตอนเรามาเนี่ยเรามาเป็นมื้อเที่ยง
อืม อืม
มื้อเที่ยงก็จะเป็นติ่มซำเมนู
อืม
นะครับติ่มซำเมนูเขามีค่อนข้างเยอะแล้วก็มี อาหารที่เด่นๆของเขา
อืม
เฉพาะกลางวันนะครับที่มาทานตอนเย็นก็ไม่ได้
อืม อืม
นะครับก็ ถ้าเรามาทานตอนเย็นก็จะเป็นเซตใหญ่เลยเป็นโต๊ะจีนใหญ่อันนั้นก็จะ
ครับ
อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อา
นะครับ
ทีนี้เรามาคุยเรื่องของธุรกิจของคุณสุพจน์กัน
ครับผม
ร้านที่เราเปิดเนี่ยเห็นน้องเขาบอกว่าเปิดพันกว่าสาขาแล้ว
ใช่ครับก็
ในนามของเอโกะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอโกะ
ก็เป็นเอโกะสินค้าทุกอย่าง20บาท
ต้อง อืม
นะครับที่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ1,600สาขาได้
อืม
ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็ปีนี้เข้าปีที่10แล้วครับ
เออ
อะฮะก็ ค่อยๆทำมาเรื่อยๆครับ
อืมเดี๋ยว
จากเล็กมาใหญ่
ครับ
ได้เดี๋ยวเชิญครับ
เรียนถามคุณสุพจน์ว่าก่อนที่จะมาเปิดเอโกะเนี่ย
ครับ
10กว่าปีที่แล้วคุณสุพจน์ทำอะไร
คือตอนแรกๆเนี่ยผม ตั้งแต่เรียนจบ
อืม
มาปั๊บก็กลับมาเมืองไทยก็มาช่วยธุรกิจที่บ้าน
ครับ
จะนำเข้าพวกสินค้าพวกเครื่องมือช่าง นะฮะเครื่องมือช่างเครื่องมืออุตสาหกรรมก็ขายส่งให้พวกตามโรงงาน
อืม อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีมุมมองว่า เครื่องมือช่างเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทำมานานตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อแล้วมารุ่นผมเป็น
อืม อืม
generation ที่3
อืม
มองว่าเราน่าจะมีการ แตกลายออกมา
อืม
แตกลายออกมาอะไรบ้างที่นอกจากเครื่องมืออุตสาหกรรม
อืม อืม
นะครับก็เลยมามองว่าน่าจะเป็นพวก เครื่องครัว
อืม
เครื่องครัวก็มามองต่อโฟกัสลงไปว่าเป็นเครื่องครัวอะไร
ครับ
ก็พอดีตอนนั้นสนิทกับเพื่อนที่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น
อืม
คนญี่ปุ่นนะฮะ
อืม
ก็เลยแนะนำว่าเราน่าทำเป็นเครื่องครัวญี่ปุ่น
อืม
นะครับเพราะแล้วก็กระแสเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยภัตตาคารญี่ปุ่นค่อนข้างจะแรง
อืม
นะครับ เราก็เลยนำเข้ามา
อืม
นำเข้าสินค้าจาก ญี่ปุ่นมาเป็นพวกกล่องเบนโตะกล่องข้าวหน้าปลาไหล
อืม อืม
ซูชิอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืมอืม
ก็ขายได้สักพักหนึ่งช่วงแรกก็ดีฮะก็ดีก็
อืม
ค่อนข้างดี
ช่วงแรกๆเงินดีไหม
ช่วงแรกเงินดีไหมช่วงแรกจะเป็นแบบเล็กๆมากกว่าฮะ
อืม
เล็กๆก็ เราทำจาก ตอนแรกมีคูหาเดียวเล็กๆพนักงานอยู่4คน
อืม
ต้องขับรถส่งเองผมก็ไปเองนะ
อืมอืมอืม
ก็ขับรถกระบะไปส่งเองกับลูกน้องก็ไปเองก็ไปลองดูว่าตลาดเป็นยังไงไปเรียนรู้ตลาด
ครับ ครับ
ไปดูว่าลูกค้าชอบอะไรชอบแบบไหน
อืมอืม
แล้วก็ปัญหาที่เจอเป็นอะไรเราก็ลงไปสัมผัสเอง
อืม อืม
สัมผัสเองสักระยะหนึ่งเราก็เริ่มเห็นตลาดมากขึ้น
อืม
เริ่มมีมุมมองว่าเอ๊ะที่ญี่ปุ่นเขามีร้าน100 เยน
อาๆๆๆ
ร้าน 100 เยนที่เราไปเวลาเราไปเราก็เจอเราก็ชอบแล้วคนไทยที่อยู่นั่นก็ชอบ
อืม ใช่
เราก็เลยโอเคว่ามีมุมมองว่าในเมืองไทยน่าจะทำได้
อืม
นะครับก็นำสินค้าพวก100 เยนเข้ามาขายเหมือนกัน
อืมอืม
ก็ขายเป็นทุกอย่าง60 บาท
อืม
นะครับก็ส่งให้กับทางห้างส่งให้เอ็มโพเรียมพารากอนวิลล่าทุกสาขาโตคิวอิเซตันเนี่ยฮะ
อืม อืม อืม
เราก็ดีลเข้าทางห้าง
อืม
นะครับก็ขายไปทุกอย่าง60 บาทก็ค่อนข้างดีฮะ
อืม
ค่อนข้างดี
แสดงว่าตอนนี้มีต้องให้คุณสุพจน์เริ่ม
ครับผมเดี๋ยวเชิญครับ <laughs> อันนี้เป็นขนมจีบ ต้องเชิญ
ลูกใหญ่มากโอ้โอ้โอ้ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
คุณยอด ขอบคุณครับ
แสดงว่าตอนนี้สินค้าก็มีทั้ง20บาทและ60บาท
ใช่ครับผมก็เราเริ่มต้นที่60บาท
อืม
นะครับก็ ที่ออกมาเป็น20บาทเนี่ยเนื่องจากว่า ตอนเราขายทุกอย่าง60บาทเนี่ยเราพยายามที่จะขยายตลาดออกไป
อืม
นะครับเพราะตอนนั้นเราเป็นเจ้าแรกๆเลย
อืม
น่าจะเป็นเจ้าที่1หรือเจ้าที่2ที่นำเข้าสินค้า60บาทมาตอนแรกๆเราก็เลยพยายามที่
อืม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 
จะขยายตลาดออกไปกว้างๆเราก็ขายในกรุงเทพค่อนข้างเต็มแล้วค่อนข้าง
อืม อืม
cover แล้ว
ครับ
เราก็กระจายออกไปในจังหวัดใหญ่ๆ
ครับ
นะครับตอนนั้นกระจายไปเชียงใหม่ <coughs> เชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็พัทยา
อืม
นะครับก็ค่อนข้างโอเค จังหวัดใหญ่ค่อนข้าง work หลังจากนั้นเราขยายไปทางนครสวรรค์
อืม
แล้วก็ทางลำปาง
ครับ
ก็มีกระแสตอบรับว่า60บาทเนี่ย คนต่างจังหวัดยังมองว่ามันแพงไปนิดนึง
มันราคามันสูงไปหน่อย
ซื้อ3ชิ้นก็180บาท
อืม
ก็ชัก ไม่ค่อยไหวละอะไรเงี้ยครับ
แล้วสมัยก่อนค่าครองชีพ
ใช่ๆเมื่อ10 ปีที่แล้วก็ไม่ไหวเราก็เลยมองว่าเอ๊ะ60บาทเนี่ย
ยังไม่สูงขนาดนี้เออ
ถ้าเราขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมันค่อนข้างจะขยายยาก
อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยมามองว่าเราปรับราคาลงนิดหนึ่งปรับตลาดลงนิดหนึ่งเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็เลยมามองที่49บาท
อืม
49บาท39บาทแล้วก็20บาท
อืม
ก็ test ลงไปแล้วเนี่ย49บาทไม่ค่อย work ลูกค้ามองเอ๊ะมันยังแพงอยู่
อา
39บาทมันก็ทอนยาก
อา
หยิบยากทอนยาก
อาอาอา
ก็มา final ที่20บาท ทุกอย่าง20บาท
แสดงว่าช่วงที่ขาย49 39 20เนี่ยมีทั้ง3ราคาให้เลือกหรือว่าเราปรับไปเรื่อยๆเออ
มีทั้ง3ราคาให้เลือก แล้วมี60บาทด้วย
อืม
ก็คือเราพยายาม
4 ราคา
test ใช่4 ราคาแล้วเรา
อืม
<chuckles> ก็พยายามนำสินค้าแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มราคาออกมาแล้วก็เสนอให้ลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็ไปทดลองดูแล้วก็กระแสตอบรับออกมาเนี่ย20บาทกับ60บาทเนี่ย work ที่สุดนะครับ39
อา
49ไม่ work อะไรเงี้ยครับ
เออ เออเออ
แล้วก็เมื่อก่อนเคยมี99บาทก็มี
เออ
ก็ไม่ค่อย work เหมือนกันก็ยังแพงอยู่
อืม เพราะว่าคุณสุพจน์ไปให้ทางเลือกมันมีของแพงกับของถูกคนไทยมันชอบของถูกอยู่แล้วใช่ไหม
<chuckles> ใช่ คิดว่าใช่ครับอือฮึและเนื่องจากว่าของ20บาทมันเป็นของที่
เออ
หยิบง่ายใช่ไหมครับ
ๆครับ
ใช้ <chuckles> แล้วก็ใช้งานได้จริง
อืมๆๆ
ใช้งานได้จริงแล้วก็แบงค์20บาทเนี่ยคนเราเหมือนกับว่าสามารถหยิบได้โดยที่
ไม่คิดมาก
ไม่ต้องคิดมากใช่แล้ว5ชิ้น100เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะขายกันว่าก็อย่างลูกค้าผมที่ชัยภูมิ
อืม อืม
ชัยภูมิเขาจะแนะนำลูกค้าเลยว่าหยิบ5ชิ้นเลยพี่5 ชิ้น100เดียว
อืม อืม
เขาจะมองเออ5ชิ้น100เดียวมันซื้อได้ได้สินค้าตั้ง5ชิ้นเต็มถุงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยเหมือนกับว่าแทนที่ลูกค้าจะเข้ามาซื้อแค่20บาทเขาซื้อไปเลย100บาท
อืม
ซื้อไป5ชิ้นแล้วก็กลับบ้านไปก็ happy
ปัจจุบัน ธุรกิจที่คุณสุพจน์ทำเนี่ยคือเราขายตรงป่ะหรือเราขายแฟรนไชส์คือโมเดลของธุรกิจเป็นยังไง
ครับ ของผมเนี่ยของผมที่ขายอยู่เนี่ย ช่วงแรกๆผมขายส่ง
อืม
ขายส่งอย่างเดียวเลยฮะขายส่งให้ลูกค้าอย่างเดียวเลยแล้วก็ 5 ปีที่แล้วมีลูกค้าที่เราสนิทกันนะครับ
อืม
เขาก็บอกว่าเขาอยากจะให้ผมทำเป็นแฟรนไชส์
อืม
บอกว่าทำไมผมไม่สร้างแบรนด์ขึ้นมาเลย
อืมอืมอืม
สร้างแบรนด์ขึ้นมาแล้วก็ช่วยลูกค้าทำแฟรนไชส์ขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เราก็เลยมองว่าเออก็เป็นไอเดียที่ดีแล้วก็ผมก็เคยศึกษาพวกแฟรนไชส์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมอืม อืม
ก็เลยเริ่มที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมา
อืม
ก็คิดดูว่าเอ๊ะแบรนด์อะไรที่มันเป็นแบรนด์ที่จำง่าย
อืม
นะครับแล้วก็ดูเป็นเทรนด์ของญี่ปุ่น
อืม
นะครับก็เริ่มจากชื่อบริษัท
อืม
คำว่าเอก
อืม
AEK เอกเราก็เติม
อืม
O เข้าไป
อืม
ก็กลายเป็นเอโกะ
เอโกะอ่า
เอโกะก็เออชื่อก็ใช้ได้
อืม
นะครับก็เช็คความหมายกับเพื่อนที่ญี่ปุ่นว่า
อืม
คำว่าเอโกะเนี่ยมีความหมายอะไรดีไหมเขาบอกว่าเอโกะเนี่ยเป็นชื่อเรียกของเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง
อืมอืมอืม อืม
เหมือนว่าเราเรียกน้องพลอยน้องก้อยน้องอะไรเงี้ยฮะ
อืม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 
เอโกะก็เหมือนน้องเอโกะคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกได้ได้เป็นชื่อเด็กน่ารักน่ารัก
อืม ก็เลยเป็นตัวการ์ตูนเด็กผู้หญิงด้วย
เป็นตัวการ์ตูนใช่เราก็เริ่มให้กราฟิก
อืม
สร้างแบบขึ้นมาสร้างตัวการ์ตูนขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของเรา
อืม อืม อืม
แล้วจะมีเป็นตัวแมสคอต
อืม
ที่เป็นน้องเอโกะเวลาออกงานอะไรเงี้ยฮะครับผมก็เป็นเหมือนแบบโลโก้ของเราขึ้นมา
อืม อืม แสดงว่าธุรกิจแฟรนไชส์ที่ทำคือณตอนนี้ปกติก็อย่างถ้าพูดถึงปัจจุบันก็คือมุ่งเน้นเรื่องของแฟรนไชส์ล้วนๆเลยถูกไหมครับ
ครับผมอือฮึ
เริ่มต้นมา5ปี
ครับผม
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหม
ก็เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าอันนี้ถ้าพูดถึงในส่วนของ รายได้ของบริษัท
อืม
<coughs> ช่วงแรกเนี่ยเรามีรายได้จากสินค้าทุกอย่าง60บาทที่ส่งเข้าห้างนะครับแล้วก็สินค้าภัตตาคารญี่ปุ่น
อืม อืม
ที่เรามีดีลกับทางภัตตาคารอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนแรกเราขายส่งไปเรื่อยๆขายส่งทุกอย่าง20บาทเหมือนว่าลูกค้าสนใจจะมาซื้อเราก็ขายอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็จนมีจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าเราเริ่มสร้างแบรนด์แล้วก็ทำการตลาด
อืม
ทำให้ยอดขายของบริษัทเนี่ย ขึ้นมาแบบ
ก้าวกระโดดเลย
double เลย double ขึ้นมาเลยครับแล้วก็
อืม
ชื่อเสียงของเราจากที่คนยังไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่าเราเป็นใครเนี่ยคนก็เริ่มรู้จัก
อืม อืม
แล้วก็จะเริ่มมีตลาดกว้างขึ้น
อืม
จากจังหวัดไกลๆที่ไม่เคยรู้จักเราก็สามารถ
อืม
search เข้ามาใน Google ก็เจอเราทันทีอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตามรายการต่างๆที่เห็นเราบ่อยๆ
อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม
นะครับ ก็คิดว่าเป็นจุดเปลี่ยนค่อนข้างสำคัญเลยนะที่เราเปลี่ยนจาก
อืม
บริษัทธรรมดาธรรมดา
อืม
ขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีคนรู้จักอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมเดี๋ยวเขาหาว่าผมทรมานแขกรับเชิญเรามาเริ่มทานกันก่อนดีกว่า
ได้ครับผม <laughs> เชิญครับ <laughs> มุมมองของผมตอนเนี้ยผมมองว่า ผมพยายามขยายตลาดในส่วนของต่างจังหวัด
อืม
มากๆนะครับเพราะว่า
อืม
จะคล้ายๆกลยุทธ์ป่าล้อมเมือง
อืม
<coughs> คือถ้า <coughs> เรามีชื่อเสียงทางด้านต่างจังหวัดมากๆในกรุงเทพเนี่ยเราก็สามารถทำการตลาดได้ ไม่ยากมากละนะครับ คือเหมือนเรามีฐานข้างนอกที่แน่นนะครับและภายใน ฐานภายในที่เรามีสำนักงานใหญ่อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ยาก
สนับสนุนโดย คอติน่าวอชตัวแทนจำหน่ายเครื่องบอกเวลาแบรนด์ดังระดับสูงแถวหน้าแห่งภูมิภาคเอเชีย
คุณสุพจน์อย่างนี้รูปแบบของแฟรนไชส์เนี่ยเรามีการขายยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ของผมมีรูปแบบอยู่ 2 รูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบแรกก็คือสเกลเล็กสำหรับผู้ที่อยากจะเปิดร้านค้าปลีกทุกอย่าง 20 บาทนะครับก็
โอ้ขอบคุณครับ
เชิญครับ อันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นสลัดทูน่าวาซาบินะคะ
สลัดทูน่าวาซาบิ
ใช่ค่ะข้างนอกจะสุกข้างในจะคล้ายๆกับปลาดิบนะคะนี่วาซาบินะคะ
ก็รูปแบบถ้าเป็นสเกลเล็กเนี่ยก็จะลงทุน 20,000 บาท 20,000 บาทนี่คือเป็นค่าสินค้านะครับก็คือเลือกสินค้ามาเลย 20,000 บาท อยากจะชอบหมวดไหนกลุ่มไหน ขึ้นอยู่กับว่าทำเลคุณทำเลไหน ก็เลือกสินค้ากลุ่มนั้นไปขายนะครับวงเงิน 20,000 บาทก็สามารถเปิดร้านได้ นะครับก็ 20,000 บาทเนี่ยก็จะได้สินค้าไป แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งร้านให้ฟรีนะครับมีผ้ากันเปื้อน มีพัด มีโบรชัวร์มีป้ายร้าน มีธงปลาคงปลาคาร์ฟนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่เราแจกให้ฟรีนะครับแล้วก็ทำการตลาดให้ฟรี นะครับแล้วก็เราจะส่งให้ฟรีด้วยทั่วประเทศนะครับอยู่เชียงใหม่เชียงรายปัตตานีพัทลุงเราส่งให้ฟรีนะครับก็อันนี้เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆว่าไม่ต้องห่วงว่าจะต้องสั่งสินค้าแล้วเสียค่าขนส่งจากกรุงเทพลงไปเท่าไหร่เนี่ยเราส่งให้ฟรี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราให้กับทาง สมาชิกแฟรนไชส์เราก็คือ สินค้าตัวไหนที่เอาไปแล้วเนี่ยทดลองขายแล้วเนี่ย เอายางลบดินสอปากกาไปแล้วขายไม่ออก มันอาจจะไม่ตรงกับทำเลเขาก็ส่งมาเปลี่ยนได้ ส่งมาเปลี่ยนเป็นทัพพีตะเกียบ กะละมังเครื่องมือช่างค้อนคีมไขควงไปลองขายดูได้
ต้องเรียนถามว่าปัจจุบันมีสินค้า SKU
ครับ
กี่แบบกี่ SKU ฮะ
ตอนนี้เรามีอยู่น่าจะประมาณ 3,000 กว่ารายการ
3,000 กว่ารายการ
ครับผมก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะครับอย่างช่วงปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นป้ายสวัสดีปีใหม่ Happy New Year เป็นสเปรย์ที่พ่นกระจก
ฉลองกัน
ฉลองอุปกรณ์ของปีใหม่ก็จะเยอะมีพู่ปีใหม่อะไรเงี้ยไฟคริสต์มาส แล้วก็ช่วงสงกรานต์เป็นปืนฉีดน้ำเป็นน้ำอบเป็นดินสอพอง ช่วงเข้าพรรษาจะเป็นพวกพานทองเงินพานเงินอะไรพวกนี้ฮะเป็นอุปกรณ์ของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มกันไป
แต่ว่าอย่างโดยทั่วๆไปเวลาคนมาซื้อแฟรนไชส์จากคุณสุพจน์เนี่ยคือเราก็แนะนำด้วยว่าควรจะเอาสินค้าประเภทไหนไปขายบ้าง
ใช่ใช่ใช่ก็ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีน้องทีมงานอยู่แล้วที่เขา จะพูดคุยกับทางผู้ที่สนใจ
อืม
นะครับแล้วก็จะถามก่อนเลยอย่างแรกว่าทำเลอยู่ที่ไหน
อืม
อยู่หน้าตลาดอยู่หน้าโรงเรียนหน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าหมู่บ้าน
อืม อืม
แต่ละทำเลก็จะชอบสินค้าคนละแบบ
อืม
นะครับแล้วก็เราจะให้เขาทดลองเอากลุ่มนี้ไปขายก่อน
อืม
แล้วถ้าขายไม่ดีก็มาเปลี่ยน
อืม
ได้
อืม
ครับก็อันนี้เป็นการลดความเสี่ยงให้กับทางลูกค้าว่า
อืม
ไม่ต้องกลัวว่าสั่งไปแล้วไปจมสต็อกอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อา
อันนี้จะเป็นของหวานนะคะ จะเป็นเครปมะม่วงกับบัวลอยเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืม
เครปมะม่วงกับบัวลอยเซี่ยงไฮ้โอ้โฮ ครับ
นะคะ
ของผมสองจานเลยแล้วของคุณสุพจน์ไม่มีแล้วใช่ไหม
<laughs> ให้กับพิธีกรเต็มที่เลยครับ
อ๋อแซวเล่นนะครับ
<laughs> ได้ <laughs> ได้ขอบคุณครับ
ทีนี้เวลาเราออกไปดูธุรกิจเราที่ต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
เขารู้ไหมว่าเราเนี่ยคือ
<laughs>
พ่อของเอโกะเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนั้นมีอยู่สาขาหนึ่งที่เพิ่งเปิดอย่างเช่นที่สุรินทร์
อืม อืม
สุรินทร์เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเป็น dealer ประจำจังหวัด
อืม
นะครับก็วันนั้นผมก็แอบไป
อืม
คือจริงๆเนี่ยผมไปผมจะแอบไปเพื่อดูว่าการทำงานเขาเป็นยังไง
อืม อืมอืม
นะครับคล้ายๆเราไป QC
เออ
แอบเข้าไป QC
อืม
เราก็ไปดูแล้วก็บางสาขาเนี่ยถ้าเจ้าของไม่อยู่เขาจะไม่รู้ว่าเป็นผม
อืม
ก็จะเป็นพนักงานดูแล
อืมอืม
ผมจะเดินเข้าไป survey ไปดูว่าแสงไฟเป็นยังไงสว่างพอไหมการจัดร้านเป็นยังไงการพูดจาลูกค้าเป็นยังไง
อืม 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 อืม
เราจะแกล้งเดินเข้าไปถามว่า น้องมีนู่นไหมมีนี่ไหมอันนี้ถ้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วดูการแนะนำสินค้าเขา
อืมอืมอืม อืม อืมอืม
แล้วก็มีบางสาขาเหมือนกันอย่างที่สุรินทร์เนี่ย
อืม
ผมก็ไปจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามแอบถ่ายรูปก่อน
อืม
สักพักหนึ่งก็เดินออกมาเลยครับเดินมากวักมือเรียกเลยคุณสุพจน์เข้ามาเลยเข้ามาเลย <laughs> เขารู้เลยเนี่ยเห็นรถมาจอดแล้วเขารู้เลยว่าคุณสุพจน์ต้องมาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยครับ
แสดง ตะกี้ที่คุณสุพจน์พูดถึงคือถ้าเป็นอย่าง dealer เนี่ย
ครับ
20,000แต่ ถ้าเป็นคนที่จะไปเปิดร้านขายแฟรนไชส์เนี่ย20,000แต่มันจะมี dealer ด้วยระดับ
ครับผม
dealer นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อาใช่ dealer เนี่ยคือเป็น dealer ประจำจังหวัดนะครับก็คือผมให้เขาดูแลทั้งจังหวัดเลย
อืม อืม
แล้วลงทุน200,000
อืม
200,000แล้วเนี่ย dealer เนี่ยจำเป็นที่ผมจะต้องเข้าไปดูพื้นที่จริงๆนะครับแล้วก็ดูว่าทำเล
อืม อืม
dealer เนี่ยต้องอยู่ในบริเวณชุมชน
อืม
และต้องอยู่อำเภอเมือง
อืม
นะครับมีคนสนใจเหมือนกันว่าอยากเป็น dealer แต่อยู่อำเภอไกลๆ
อืม
เราก็บอกว่าถ้าอยู่อำเภอไกลๆเนี่ย
อืม
ถ้าลูกค้าอยู่ในเมืองวิ่งรถไปซื้อที่อำเภอนั้นไปกลับไป30โลกลับ30โลไม่ไหวแล้ว
เออเพราะเราซื้อของไม่กี่สิบบาทเนาะ
ใช่ใช่ครับก็เลยว่า
อืม
dealer ที่สนใจเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในเมือง
อืม
อยู่อำเภอเมืองแล้วอยู่ในบริเวณที่ คนพลุกพล่าน
อืม
นะครับเราขึ้นป้ายใหญ่ๆบนหน้าตึกแล้วเนี่ย
อืม
คนสามารถมองเห็นได้ง่ายอยู่บนไฮเวย์หลัก
อืม
นะครับแล้วก็มีที่จอดรถหน้าร้านเพราะว่า
อืม
Dealer ประจำจังหวัดเนี่ยผมจะให้เขาลงทุน 200,000 ได้สินค้าไป
อืม
200,000
อืม
แล้วทำการตลาดในจังหวัดให้เลยนะครับมีโฆษณาวิทยุมีรถแห่มีป้ายโบรชัวร์แจกในจังหวัดนะครับแล้วก็มีงานเวลามีงานกาชาดประจำจังหวัด
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
งานประจำปีนะครับก็จะร่วมงานออกบูธเพื่อสร้างชื่อเสียงให้
อืม อืม
dealer เขามีชื่อเสียงในจังหวัดนั้นให้ได้
อืมอืม
นะครับ
สมมุติว่ามีคนอยากสนใจเป็น dealer
ครับผม
คุณสุพจน์ดูโหงวเฮ้งอะไรยังไงบ้างต้องคุยแน่นอนว่ามันต้องคุยกันรู้เรื่องแล้วมันต้องมองไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าปกติเราจะมีวิธีการสอบถามดูโหงวเฮ้งอะไรยังไงบ้าง
ต้องคุย ใช่ใช่ ส่วนใหญ่จะเข้าไปนั่งคุยก่อน
อืม
นั่งคุยว่าเขาประวัติประสบการณ์
อืม
ทำงานอะไรมาก่อนเคยทำสินค้าพวกนี้ไหม
อืม อืม
ชอบธุรกิจขายส่งไหม
อืม
ชอบดูแลลูกค้าแบบสไตล์นี้ไหมเพราะว่าบางคนอาจจะชอบบางคนไม่ชอบ
อืม อืม อืม
บางคนบอกว่าเนี่ยฉันทำได้ทำได้แล้วมีบุคลากรไหม
อืม
บางคนก็ มาคนเดียวเลย
อืมอืมอืม
มาคนเดียวเราบอกไม่ไหวหรอก
อืมอืมอืม
ดูแลทั้งจังหวัดนะคุณทำคนเดียวไม่ไหว
อืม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 
คุณต้องมีทีมงานมีลูกน้องมีรถขนรถส่งของ
อืม
นะครับแล้วก็ ดูความ ที่สำคัญเลย ดูความตั้งใจ
อืม
ดูความตั้งใจว่าไฟเขามีไหม
อืม
ถ้าเขามีไฟ มีความตั้งใจที่จะดูแลทั้งจังหวัดได้เนี่ย
อืม
เราก็สนับสนุนเต็มที่เลย
อืม
คือถ้าเขาเต็มที่เราเต็มที่เนี่ยแป๊บเดียวก็ดัง
อืม อืม
ครับ
ตะกี้ผมลองคำนวณตัวเลขในหัวเล่นๆ
ครับผม
เป็นธุรกิจที่เงินเยอะมากๆต้องเรียนถามคุณสุพจน์อย่างนี้ก่อนว่าอะไรคือจุดที่เราคิดว่า
ครับ
ทำให้เรามาไกลขนาดนี้ได้คือความสามารถในด้านไหน
น่าจะเป็นเรื่องของการมองตลาดให้ออก
อืม
การเรียนรู้จากตลาดจริงๆนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการต้องลงไปคลุกฝุ่นบ้าง
อืม อืม
นะครับอย่าอยู่แต่ในห้องแอร์อย่าอยู่แต่ใน ออฟฟิศอยู่แต่ในรถไม่ได้บางทีเราต้องลงไปคลุกฝุ่นลงไปคลุกกับลูกค้าไปคลุกคลีไปดูว่า
อืม อืม
ทำไมเขาชอบทำไมเขาไม่ชอบ
อืม อืม
ทำไมถึงมีปัญหาแล้วปัญหาเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไปแก้ไปทีละปัญหาทีละปัญหาทีละปัญหาคือทุกปัญหานี่มันแก้ได้เพียงแต่ว่าบางอย่างก็ยากบางอย่างก็ง่ายแต่มันก็ค่อยๆแก้ไปแก้ไป
อืม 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 ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
เยอะครับเยอะ
ล้มหนักที่สุดเจ็บตัวที่สุดคือตอนไหน
ล้มหนักที่สุดเจ็บตัวที่สุดน่าจะเป็นตอนช่วงที่ ค่าเงินมากกว่า
อืม
ค่าเงินเนื่องจากว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าที่นำเข้ามา
อืม
เยอะมากนะครับ
อืมอืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมนำเข้า100%
อืม
นำเข้า100%แล้วก็สินค้า ในโรงงานเมืองไทยเนี่ยเรายังมีน้อยมาก
อืม
นะครับ ช่วงที่เงินบาทเราอ่อน
อืม
อ่อนมากๆปั๊บแล้วก็เงินเยนของญี่ปุ่นแข็งแข็งตัวมาก
อืม
ช่วงแรกๆเนี่ย10 ปีที่แล้ว
อืม
ผมสั่งสินค้าของญี่ปุ่นเนี่ย100 เยนมันเท่ากับจุด29 จุด29
อืม
100 เยนนะครับ ตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย100 เยนมันเท่ากับจุด42มันขึ้นมาเยอะมากนะครับขึ้นมาประมาณ
30กว่าเปอร์เซ็นต์
30กว่าเปอร์เซ็นต์30กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปปรับราคาขึ้นกับลูกค้าได้
ถูก
บอกว่าตอนนี้ผมขายทุกอย่าง20บาทไม่ได้แล้วนะไปขายทุกอย่าง30บาทเขาไม่รับไงคือตรงนี้เราต้อง support เอง 30% ที่ค่าเงินเปลี่ยนเนี่ยโอ้ตอนนั้นเรา support มาหลายปีเหมือนกัน หลายปีมากจนมาถึงนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นคนเนี้ย <coughs> ที่เขาปรับค่าเงินของญี่ปุ่นเพราะว่าเขาต้องการให้ญี่ปุ่นส่งออกได้มากขึ้นปรับค่าเงินปั๊บทำให้ตอนนี้เงินเยนอยู่ที่ประมาณจุด32จาก42ลงมาเหลือ32เนี่ยก็สามารถช่วยเราได้ระดับหนึ่งเราก็เริ่มโอเคเริ่มอยู่ได้เริ่มปรับขึ้นเรื่อย
ๆในเรื่องของไอ้สินค้าที่เราขายเนี่ย
ครับ
มันดูเป็นมันยิบย่อยมากเลย
ครับผม
แต่ว่า กำไรตรงเนี้ยหลายๆคนมองว่าเฮ้ยมันกำไรดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นผู้นำเข้ามาเนี่ยเราขายส่งผมขายส่งในราคาค่อนข้างต่ำเพราะว่าผมอาศัยขาย volume กำไรไม่เยอะของผมกำไรไม่เยอะของผมบางชิ้นเนี่ยกำไร50ตังค์ อย่างถ้าเป็นถ้วยอย่างเงี้ยฮะถ้วยนี้ผมขายส่ง20ขายปลีก20บาทใช่ไหมครับก็ผมขายส่งอยู่ประมาณ13บาท ผมนำเข้าประมาณ12บาทสลึง นำเข้ามาเนี่ยก็กำไรประมาณ3สลึง
แล้วส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีด้วยแล้วก็ทำการตลาดให้ด้วยอะไรเงี้ยฮะแต่ลูกค้าเขารับไป13บาทเขาไปขาย20บาทเขากำไร7บาท7บาทก็ถ้าเป็นผู้ค้าปลีกเนี่ยจะกำไรค่อนข้างเยอะ แต่ผมอาศัยขาย volume ไงเพราะเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยเขาคงไม่สั่งใบเดียว2ใบเขาสั่งก็2โหลอย่างนี้2โหลอย่างนี้2โหลอย่างนี้2โหล แล้วก็รวมๆกันเนี่ยเขาสั่งเบ็ดเสร็จประมาณ100โหล100โหลก็คูณเข้าไปผมก็ได้ 1,200 ชิ้นแล้ว 1,200 ชิ้นออเดอร์นี้ผมได้ประมาณ 1,200 บาทต่อ1บินวันหนึ่งมีสัก10บิน20บินผมก็โอเคก็ happy ก็อยู่ได้ กำไรน้อยแต่ volume ใหญ่ครับ
คุยกับคุณสุพจน์มาเนี่ยคุณสุพจน์มีมุมมองที่ ดีมากๆแล้วผมคิดว่าเท่าที่ฟังเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ คือมันช่วยไม่ใช่ช่วยตัวเราเองอย่างเดียวแต่ว่าช่วยคนที่สมมติเขาอยากจะทำธุรกิจแล้วเขาอย่าง dealer บางเจ้านี่ผมเข้าใจว่าโอ้โห volume เขาเยอะมากๆเลย
ใช่ใช่ครับ
เราแต่ในกรณีที่ พูดถึงอนาคตละกัน
ครับผม
คุณสุพจน์มีการวางแผนการป้องกันความเสี่ยงยังไงบ้าง
การวางแผนการป้องกันความเสี่ยงเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมพยายามมองอนาคตตลอดนะครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันจะมีทางตันเมื่อไหร่จะตันเมื่อไหร่แล้วมันจะต้องปรับต้องเปลี่ยนยังไงความเสี่ยงมันอยู่ประมาณระดับไหนเนี่ยฮะก็จริงๆตอนนี้เนี่ยเราพยายามสร้างฐานลูกค้า dealer แต่ละจังหวัดให้มากขึ้นนะครับแล้วก็สร้างความแข็งแรงของ dealer ไว้มากๆนะฮะถ้า dealer แข็งแรงแล้วเนี่ย เราเหมือนเรามีร่างกายที่แข็งแรงมีแขนมีขาที่แข็งแรงแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะล้มยาก นะครับคือถ้าเรายืนคนเดียวเราแข็งแรงอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยธุรกิจเราล้มเลยนะครับตอนนี้เราก็เลยว่าเราอาศัย partner ดีๆผู้ช่วยดีๆแล้วเรามีความจริงใจกับเขานะครับเวลา เวลาผมไปดีลกับทาง dealer หรือทางลูกค้าเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องใช้เยอะๆเลยคือใช้ความจริงใจ
อืม
ความจริงใจอะไรที่เราให้ได้เราก็ให้อย่างลูกค้าขอฟรีค่าขนส่ง <coughs> เขาบอกเขาอยู่อย่าง สุรินทร์ที่เพิ่งเปิดเนี่ยเขาสั่งสินค้ามา 200,000 200,000 มันได้ประมาณ100ลัง
อืม
สินค้าเพราะสินค้ามันชิ้นใหญ่นะครับพวกหม้อไหกะละมังเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆ
อืม อืม
200,000 ได้สินค้า100ลัง
อืม
100ลังเขาบอกว่า ค่าขนส่งเนี่ยเยอะไหม <coughs> ผมบอกไม่ต้องห่วงผมจ่ายให้100 ลังคูณเข้าไปเลยค่าขนส่งเท่าไหร่เราจ่ายให้แล้วเขาบอกว่า
อืม อืมอืม อืม
ที่สุรินทร์เนี่ยจะมีงานประจำจังหวัดงานช้าง
อืม อืม
งานช้างใหญ่ประจำจังหวัดค่าบูธแพงมาก
อืม
ผมบอกเท่าไหร่ครับเขาบอกค่าบูธประมาณ 3-5 หมื่นผมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายให้
อืม
คือบางอย่างเราต้องพยายามช่วยเหลือ
คุณสุพจน์รู้เปล่าว่าคุณสุพจน์เป็นคนที่นักธุรกิจที่ใจกว้างมากเลยนะเท่าที่ผมคุย
<laughs> ก็คือจริงๆเราช่วยได้เราช่วยพยายามช่วยครับ
อืมอืม อืม
อือฮึ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมดีใจมากๆที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์คนเก่งๆแล้วก็จากในมุมมองของผมเนี่ยพอผมถามแล้วผมเริ่มรู้ว่าธุรกิจตรงนี้มันเป็นธุรกิจที่จริงๆมันละเอียดอ่อนมาก
<laughs> ครับ ครับผม
มันต้องใจเย็นๆแล้วมันก็ต้องมีความพยายามสูงแต่ว่าคุณสุพจน์ทำได้ดีมากๆในอนาคต
ครับ
dealer ทุกจังหวัด เอโกกี่สาขาตั้งเป้าไว้ยังไงก็ได้ขอให้ไปถึงจุดมุ่งหมายตรงนั้น
ขอบคุณครับ
แล้วขอให้ ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองสร้างชื่อให้กับประเทศไทย
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับรายการ Lunch Break ในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีโอกาสได้สัมภาษณ์คนไทยเก่งๆที่เริ่มธุรกิจจากศูนย์และสามารถทำให้มันเจริญเติบโตได้ก้าวไกลมากครับทางรายการ Lunch Break ต้องขอบคุณแขกรับเชิญนะครับคุณสุพจน์ เลาหพัฒนวงศ์และแน่นอนครับอาหารอร่อยๆจากร้านเชฟป้อมพระราม 3สำหรับรายการ Lunch Break ครั้งหน้าเราจะไปพูดคุยกับใครแล้วเขาจะเลือกร้านอาหารที่ไหนห้ามพลาดครับ